กลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้วันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด มี สี่ ข้อนี้ได้เงิน แปดร้อย บาท หนึ่งพัน บาท ดูเลยคุณได้ไหมได้เท่าไหร่ กลุ่มเปราะบางที่นี้ครับก็แบ่งเป็นใหญ่ๆเลยก็คือมีผู้สูงอายุเด็ก แล้วก็กลุ่มของผู้พิการนะครับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนั่นเองนะครับเป็นกลุ่มเปราะบาง มาดูกันว่าจะเป็นกลุ่มไหนที่จะได้เงินในวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นี้ แปดร้อย กับ หนึ่งพัน บาทครับ ข้อที่หนึ่งที่คุณจะต้องมีครับคือผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยคนพิการเป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเบี้ยผู้พิการนะครับสำหรับกลุ่มผู้พิการ ต้องไปลงทะเบียนด้วยถึงจะได้รับเงินตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ข้อที่หนึ่งต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยคนพิการให้สำเร็จเรียบร้อยนั่นเองครับ ต่อจากนั้นครับข้อที่สองครับคือผู้ที่รับเบี้ยความพิการเนี่ยต้องยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับก็คือยังคงแข็งแรงดูแลตัวเองได้นะครับ แล้วก็เพราะว่าการที่มีชีวิตอยู่ก็ยังคงได้รับอยู่นะครับแต่หากว่า มีการเสียชีวิตไปนะครับก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนตรงนี้แล้วดังนั้น ก็ ให้ดูแลสุขภาพตัวเองอย่างสม่ำเสมอให้ ดูแลตัวเองให้ดีนั่นเองครับจะได้เงินในเดือนนี้อีกด้วยครับนี่คือข้อที่สอง ข้อที่สามครับกลุ่มผู้พิการเนี่ยถ้าอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับอายุสิบแปดปีขึ้นไปจะรับเบี้ยความพิการจำนวนเงิน แปดร้อย บาทสำหรับอายุสิบแปดปีขึ้น ข้อที่สี่กลุ่มผู้พิการที่อายุต่ำกว่าสิบแปดหากอายุต่ำกว่าสิบแปด ก็จะรับเบี้ยไป หนึ่งพัน บาทดังนั้นแปดร้อยกับ หนึ่งพัน ก็ต่างกันตรงนี้นั่นเองครับ นี่ก็คือสี่ข้อนะครับเงินผู้พิการเนี่ยก็คือเงินอุดหนุนที่ช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายต่างๆแก่กลุ่มผู้พิการนั่นเองครับส่งผลให้ประชาชนกลุ่มนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกทั้งยังช่วยกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายภายในประเทศเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย เงินนี้ปกติก็จะให้ทุกวันที่สิบ นะครับก็อย่างเช่นเดือนนี้ก็ได้วันที่สิบนะครับ แต่ในบางเดือนอาจจะได้ก่อน เพราะว่าขึ้นอยู่กับวันที่สิบตรงกับวันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่านะครับถ้าวันที่สิบมีการตรงกับเสาร์อาทิตย์ ตรงนี้เนี่ยวันที่โอนก็จะมีการเลื่อนนะครับให้เร็วขึ้น ขึ้นอยู่กับแล้วแต่เดือนนั้นๆนั่นเองนะครับแต่เดือนนี้คุณจะได้ตามนี้นั่นเอง เป็นแบบนี้เลยครับ วันเงินโอน วันโอนเงินคนพิการนะครับก็คือในเมษายนผมบอก วันพุธที่สิบ เมษายนนะครับ เงินก็จะโอนให้กับบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐเลย คุณให้บัญชีไหนไว้กับทางภาครัฐครับ เงินจะโอนให้คุณเข้าสู่บัญชีนั้น โอเคนะครับ นี่ก็คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกับทุกท่าน สรุปแบบด่วนๆเลยนะครับ สี่ข้อ ที่คุณได้เงิน แปดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งคือลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้พิการ ต้องลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ถึงจะได้เงิน สอง คือยังคงมีชีวิตอยู่สำหรับผู้พิการ สาม คือกลุ่ม สิบแปด ปีขึ้นไปได้ แปดร้อย กลุ่มต่ำกว่า สิบแปด ได้ หนึ่งพัน บาท ได้ยอดเดียวนะครับ นะนี่ก็คือรายละเอียดสำคัญที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้ามีเพิ่มเติมจะนำมาฝากทุกท่านนะครับ หากคุณเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ก็จะได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มไปอีกเด้งหนึ่งด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มนี้ด้วยและกลุ่มผู้สูงอายุด้วย ก็หลังวิดีโอนี้สามารถไปดูได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ